สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ใหม่จะให้ทุกคนได้ชมความยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนะ ประเทศไทยทำถึงมากๆเลยนะคะ โอ้โห ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นพัทยาที่ไหน
ธงชาติไทยสว่างไสวไปทั่วประเทศเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเห็นความรักความสามัคคีในประเทศไทยนะคะ
สวยงามมากเลยอะทุกคน ธงชาติไทยนะคะ นำขึ้นตึกอะไรแบบเนี้ย โห สุดยอดเลยนะ อันนี้คือไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะคะ ยังมีประเทศอื่นอีก เห็นเขาลงในโซเชียลนะคะ ก็มีประเทศนิวยอร์กด้วยนะคะ ที่เอาธงชาติไทยนี่แหละนะคะ ขึ้นตึก บอกเลยนะคะว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ประเทศไทยคือร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหน น้ำท่วมอะไรก็คือประเทศไทยอะรับมืออยู่นะคะ ทุกสถานการณ์เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เขาบอกว่ารัฐบาลอนุมัตินะคะ เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุพิพาทไทยกัมพูชานะคะ คนที่เสียชีวิตไปเนาะ จะได้เยียวยานะคะ ให้กับครอบครัว 1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห เราเห็นแล้วประเทศไทยนี่ใจกล้ามาก แล้วก็ทุพพลภาพเหรอคะ ทุพพลภาพนี่หมายความว่ายังไง ใหม่ไม่เข้าใจนะคะ ถ้าทุกคนรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ 700,000 บาทเลยนะคะ 100 1,000 10,000 100,000 โอ้ ใหม่ต้องนับเลขแล้ว เพราะว่าศูนย์มันเยอะเหลือเกินนะคะ บาดเจ็บสาหัสนะคะ 200,000 บาทเลยนะคะ อันนี้คือทางรัฐบาลเยียวยาให้กับประชาชนประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบหรือว่าได้เสียชีวิต บาดเจ็บมากรักษาตัว 2 ถึง 19 วัน 100,000 บาทนะคะ บาดเจ็บเล็กน้อย 50,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ
ถึงจะมีเงินเยียวยา 1 ล้านบาทจากรัฐบาลนะคะ ก็ไม่สามารถเยียวยาหัวใจผู้เป็นแม่หรือว่าครอบครัวที่ต้องสูญเสียคนที่เรารักไป จริงไหม
คือประเทศไทยบอกเลยเนาะ เป็นประเทศที่มีความรักสามัคคี รักสงบ แต่สู้รบไม่ขาดเลย อันนี้คือจริงเลยนะคะ ไทยได้รับฉายาว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ ดูเหมือนปีที่แล้วพี่น้องที่ได้รับผลกระทบนะคะ แถวเมื่อน้ำท่วมปีที่แล้วนะคะ ที่ตลาดสายลมจอย แล้วก็ขึ้นไปทางโหฝายน่ะ ตรงนั้นน่ะได้รับผลกระทบเยอะสุดใช่ไหม ก็มีญาติๆ ใหม่ก็อยู่แถวนั้นนะคะ ก็แบบว่าเป็นห่วงว่าจะเอาอันนู้นอันนี้ไปนะคะ เห็นญาติๆ บอกเนี่ย ไม่ต้องเอามาเลย ประเทศไทยเขามีแจกนะคะ มีแจกให้ โอ้โห กินทั้งปีก็ไม่หมดเลยนะคะ มีแจกเยอะมากเลยนะคะ โอ้ แต่ละทีเวลาเจอผลกระทบไม่ว่าภัยวิบัติอะไรต่างๆ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้เนี่ย รวมพลัง ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิต่างๆ นะคะ รวมพลังแล้วก็มาช่วยเหลือภาคเหนือ พอไปเจอภาคใต้ก็ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอะไรก็ไปรุมไปช่วยกันแบบนี้นะคะ บอกเลยประเทศไทยเนี่ย คือถึงได้แบบเจริญยิ่งใหญ่มากขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเป็นประเทศที่ไม่ทิ้งกันจริงๆ นะคะ ไม่ทิ้ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหน ภาคกลาง ภาคอีสาน ก็ร่วมด้วยช่วยกันมาช่วยเหลือตรงที่ภัยวิบัตินะคะ ตรงที่ถึงตัวเองไม่ได้เดือดร้อนเนาะ ไม่ได้เดือดร้อนก็มีนิดมีหน่อยก็เข้ามาช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันแบบนี้นะคะ ถ้าเหมือนประเทศใหม่ก็คือดูๆ กันอยู่แล้วเนาะ คือไม่ต้องพูดเยอะนะคะ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว มันก็เป็นแบบนั้นนะคะ คือถึงอาจจะมีมาช่วยอยู่บ้างแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะ แล้วก็หน่วยกู้ภัยอะไรต่างๆ ก็ไม่เยอะเหมือนประเทศไทยนะคะ บอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานกู้ภัยเนาะ ที่เสียสละ ยอมเสียสละตัวเองเนาะ แม้แต่ไม่มีเงินเดือนก็แล้วแต่นะคะ ก็ยอมเอาสละเวลาของตัวเอง ยอมเอาชีวิตของตัวเอง เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนาะ คนที่เก่งๆ คนที่มีความสามารถเนี่ย เข้าไปช่วยเหลือในยามวิกฤต ในยามน้ำท่วมหนักๆ อะไรเนี่ย ก็ยังขี่เรือขี่อะไรไปช่วยชีวิตคนเนาะ แต่ทางเราก็คือเราต้องแบบเอาตัวรอดด้วยตัวเองนะคะ นี้คลิปที่ใหม่ถ่ายมาก็เป็นปีที่แล้วนะคะ ที่ใหม่ได้ถ่ายมาเนาะ ก็เป็นบ้านของลุงนะคะ ลุงแท้ๆ เลยนะ เป็นพี่ชายของแม่ใหม่นะคะ ก็อยู่แถวมันอยู่ริมน้ำอะเนาะ ได้รับผลกระทบเยอะมากนะคะ ปีที่แล้วยังซ่อมแซมบ้านยังไม่เสร็จเลยนะคะ ปีนี้มาอีกแล้วเนาะ วันที่ 28 เดือนกรกฎาคม ปี 2025 นี้นะคะ คือน้ำมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนยังทำบ้านยังไม่เสร็จเลยนะคะ 1 ปีผ่านไปยังไม่ถึงนะคะ น้ำเข้ามาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ท่วมบ้านหลังคาท่วม โอ้ เยอะมากเลยนะคะ ก็คือที่กั้นน้ำก็เอาไม่อยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเมียนมานะคะ ถ้ามาเยอะๆ ก็เอาไม่อยู่ เพราะว่าฝั่งไทยก็ยังทำไม่เสร็จเลยนิดเดียวนะคะ แต่จากที่ดูนะ ทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทหารที่ทำกั้นน้ำอะไรต่างๆ เนาะ แต่ประเทศไทยเวลาน้ำไม่มาเยอะๆ เนี่ย ก็ประเทศไทยเนี่ยจะมีหน่วยทหารเนาะ อยู่รอบบริเวณชายฝั่งชายแดนนี้รอบๆ เลยว่าน้ำมาตรงไหนต้องไปอุดตรงไหน ร่วมด้วยช่วยกัน เป็นหูเป็นตาว่าตรงไหนมันมีรอยรั่ว ตรงไหนมันมีอะไรแบบเนี้ย น้ำก็เลยไม่ได้เข้าเยอะตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ตั้งแต่แรกๆอ่ะคือทางฝั่งพม่าเนี่ยท่วมเกือบเต็มแล้วแต่ฝั่งไทยเนี่ยไม่ท่วมเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดน้ำมาเยอะๆก็เอาไม่อยู่เหมือนกันเนาะทั้งสองฝั่งก็ท่วมไปเรียบร้อยนะคะเมื่อวันที่28ที่ผ่านมานะคะก็ท่วมก็ไปไวมาไวเนาะไม่เหมือนปีที่แล้วมันไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะคือบ้านของลุงเนี่ยเสียหายหนักมากเลยนะคะเพราะว่าบ้านเนี่ย คือมิดหน้าต่างชั้น2แล้วอะเนาะลุงเนี่ยต้องเอาครอบครัวนะที่อยู่ในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเนาะลูกหลานของลุงนะไปเห็นแล้วน้ำตาไหลเนาะที่แล้วใหม่ได้ถ่ายไว้ลุงบอกว่าต้องเอาเชือกนะคะจากบ้านแล้วก็คือน้ำมันขึ้นมาชั้น2แล้วอะเอาเชือกแล้วก็ดึงไปจากบ้านหนึ่งที่มี2ชั้นเนาะแล้วก็ไต่ไปนะคะค่อยๆไต่ไปทีละนิดทีละนิดอุ้มทั้งลูกอุ้มทั้งหลานนะคะค่อยๆไต่ไปอีกบ้านหนึ่งที่อยู่สูงกว่านะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยมิดชั้น2เลยนะคะแต่ว่าปีนี้ก็คือ ชั้นล่างเนาะก็ชั้นล่างก็ท่วมนะคะท่วมเต็มเลยเพิ่งซ่อมบ้านไปหมดเงินไปประมาณแสนสองแสนประมาณนี้นะคะแสนสองแสนเพิ่งซ่อมบ้านไปเพิ่งน่าจะเพิ่งเสร็จมั้ง พอเพิ่งเสร็จปุ๊บน้ำมาอีกแล้วปีนี้มาไวกว่าปีที่แล้วอีกนะคะทุกคนอาจจะมาอีกนะคะเพราะว่ายังไม่กลางพรรษาเลยเนาะน้ำอ่ะมาไวกว่าทุกปีแล้วนะคะทุกคนต้องระวังนะคะตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยนะไม่ว่าจะเป็นประเทศพม่านะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยที่ได้รับผลกระทบแบบนี้นะคะอันไหนที่ใหม่ช่วยได้ใหม่ก็จะช่วยนะคะอาจจะไม่ได้ช่วยเยอะเนาะก็ช่วยพอที่เรามีกำลังพอที่เราจะช่วยได้เท่านั้นนะคะหลังจากที่น้ำลดเนาะทุกคนก็ต้อง สละเวลาทำความสะอาดบ้านแล้วนะคะตอนนี้ก็เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจเนาะเมื่อปีที่แล้วก็ว่าเหนื่อยแล้วปีนี้ก็มาเหนื่อยอีกนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยถ้าอยู่ริมน้ำนี่ก็มันก็เสี่ยงเนาะเพราะว่าถ้าเกิดมันมาปีนึงแล้วเนี่ยปีที่2ปีที่3มันก็ต้องมาอีกถ้าเราไม่ จัดการแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทางเดินน้ำอย่างดีอะไรแบบนี้เนาะส่วนมากเราจะเห็นข่าวจากประเทศไทยมากที่สุดนะคะเพราะว่าการสื่อสารการอะไรต่างๆเนี่ยทางประเทศไทยอ่ะเราได้เห็นกันอยู่แล้วนะคะมีผู้คนเนาะถ่ายไปอะไรเราก็จะเห็นกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นประเทศพม่าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีการ สื่อสารกันอะไรที่มันค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นว่าได้แก้ไขได้อะไรหรือเปล่านะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมมาเนี่ยโอ้โหคลองนะคะดูไม่ได้เลยทุกคนตามที่ทุกคนเห็นนี่เนาะก็คือคลองแถว แสนทรายนะคะตลาดแสนทรายนะคะโอ้โหขยะคุยอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะคือ น่าจะแก้ไขแล้วเนาะน่าจะแก้ไขแต่ว่าแก้ไขก็อาจจะไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะตรงนี้ค่ะในใจใหม่นะคะก็อยากให้เนาะดูประเทศไทยเป็นตัวอย่างนะคะว่าทำไมถึงมีพลังร่วมมือร่วมใจกันขนาดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยก็แล้วแต่นะคะมีพี่ท่านหนึ่งเนาะทักเข้ามานะคะคือหน่วยกู้ภัยนี้ไม่ได้มีเงินเดือนนะคะแล้วก็ทำด้วยจิตอาสาทำด้วยใจเนาะ หน่วยกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยต่างๆเนาะทำด้วยใจสมัครนะคะเราก็อยากให้เนาะประเทศเรานะคะมีแบบนี้บ้างแล้วถามว่าหน่วยกู้ภัยในประเทศเมียนมามีไหมมีนะคะแต่ว่ามีไม่เยอะนะคะมีน้อยมากนะคะถ้าเป็นเชียงตุงก็มี
ที่เชียงตุงจะเรียกว่าผายเสื้อแดงนะคะ ก็จะเป็นมูลนิธิของพี่น้องไตเหนือนะคะทุกคน
แบบว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุหรือว่าคนเสียชีวิตตรงไหนเนาะก็จะเข้าไปช่วยนะคะตรงนี้ก็มีนะคะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีเยอะเหมือนประเทศไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็ชาวบ้านก็จะช่วยเหลือกันเองนะคะอย่างเช่นบ้านที่ผ่านมาเนาะเป็นบ้านของญาติๆกันเนาะที่อยู่ปงทุนนะคะเขาก็แบบว่าจะให้ทางรัฐมาช่วยอ่ะมันก็ช้ามากแล้วก็จะให้ทางมูลนิธิมาช่วยมันก็ช้ามากแบบนี้นะคะคือจะให้แบบว่า มีทางมูลนิธิของ อะไรนะครูบาบุญชุ่มเนาะเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าเป็นของบริษัทที่รวยๆเนาะจะมาช่วยเหลือก็คือนานเนาะเราก็ต้องเลยจ้างเขานะคะ
ที่แล้วนะคะที่ใหม่ได้ไปถ่ายตอนที่น้ำลดแล้วก็กำลังจะปรับปรุงกันอยู่เนาะก็ได้สอบถามนะคะคุณแม่นะคะที่ได้สอบถามไปว่ามีทางหน่วยงานที่ไหนมาช่วยบ้างนะคะก็มีอยู่แต่เราต้องรอเนาะเพราะว่ามันเยอะมากน้ำท่วมเนี่ยมันกินพื้นที่เยอะมากเนาะแต่ละบ้านก็ต้องจ้างนะคะจ้างเป็นรายวันจ้างให้เขามาทำว่า วันหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะดูแล้วก็หมดเงินเยอะเหมือนกันนะคะต้องจ้างเขามาขุดหน้าบ้านออกไปแล้วก็ในบ้านทำความสะอาดบ้านแบบนี้นะคะต้องจ้างเขาถ้าเกิดเราไม่จ้างอ่ะ ก็เราจะรอทางรัฐบาลมาช่วยเราจะรอทางหน่วยกู้ภัยมาช่วยอ่ะคือมันจะช้ามากนะคะกว่าจะมาถึงเราเนี่ยก็ไม่ได้อยู่พอดีแบบนี้นะคะก็เลยแบบถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมเนาะนะคะว่าตอนที่น้ำลดอ่ะเมื่อปีที่แล้วอ่ะอาจจะทำเคลียร์ตรงที่สาธารณะก่อนอะไรเนี่ยค่อยไปเข้าถึงหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านแบบนี้เนาะที่ประเทศไทยอ่ะโอ้โหร่วมด้วยช่วยกันแบบอย่างไวมากเลยนะคะไม่ถึงปีไม่กี่เดือนนะก็เสร็จแล้วเนาะแต่ละบ้านแต่ละบ้านก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะก็อาจจะแบบ จ้างบ้างบางคนก็ไม่อยากรอนะก็จ้างบ้างบางคนไม่เข้าถึงก็ต้องจ้างอะไรแบบนี้นะคะถ้าใครมีเงินก็จ้างถ้าเกิดไม่มีเงินก็ต้องรอให้ทางหน่วยงานเนาะหน่วยงานทางประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิทางประเทศไทยแล้วก็กู้ภัยต่างๆเนี่ยเยอะมากอยู่แล้วเนาะก็ช่วยกันมันก็ไวเนาะดูประเทศไทยเป็นตัวอย่างนะคะเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะใหม่ก็ได้เข้าไปแถว ชุมชนท่าล้อนะคะทุกคนเพิ่งแบบปรับปรุงเสร็จอะไรเสร็จนะคะเพิ่งแบบว่าทำร้านใหม่ๆทาสีอะไรต่างๆเนาะเพิ่งกลับมาขายของนะคะได้ไม่กี่เดือนนะคะก็โดนน้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเกือบมิด2ชั้นเหมือนกันนะคะปีนี้ก็หนักพอสมควรนะคะไม่อยากให้มันเกิดภัยพิบัติแบบนี้ทุกๆปีนะคะคือทางไหนเนาะก็รีบๆแก้ไขกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยก็รีบแก้ไขกัน แก้ไขกันไม่อยากให้น้ำท่วมเนาะก็คือรีบแก้ไขกันตลอดแบบทุกเดือนทุกเดือนเลยจนมาครบเกือบครบ1ปีนะคะเพราะว่ามันก็ไม่เสร็จก็คือมีใครอยากให้มันเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าน้ำมันมาเร็วเกินไปนะคะในปีนี้ทุกคนก็ต้องเตรียมระมัดระวังแล้วก็เตรียมอะไรให้พร้อมนะคะปีหน้าเราไม่มีการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นฝั่งเมียนมาเนาะไม่มีการแก้ไขไม่มีการขุดร่องอะไรต่างๆไม่มีอุดรอยรั่วอะไรต่างๆแล้วปีหน้านะคะก็ต้องซ้ำเติมเหมือนเดิมนะคะอาจจะท่วมหนักกว่าเดิมก็ได้นะคะตรงนี้สำหรับคลิปนี้สาวใหม่ก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมสาวใหม่เชียงตุงนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ